นิยามผู้หญิงแบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้
ผู้หญิงในแบบที่ลูกแก้วเป็นนะคะ มองว่ามันเป็นเชฟ
อืม
เนื่องจากว่าชื่อลูกแก้ว แล้วก็มีแฟนคลับที่รักเป็นลูกโลก ก็เลยมองว่าตัวเองอะเป็นผู้หญิงที่กลมๆ มีมุมที่นับไม่ถ้วน แล้วก็ไม่สามารถ predict ได้
คือเหมือนเราเราไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ตีกรอบว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนั้น ฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ ฉันจะต้องเป็นคนอ่อนหวาน
อืม
ฉันจะต้องเป็นคนเรียบร้อยหรืออะไรเงี้ย
อืม
น่าเป็นผู้หญิงในหลาย ๆ เฉดสีอะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเองในวันนั้น แล้วก็ทำวันนั้นในแต่ละวันให้ดีมากกว่า แค่รู้สึกว่ามันจะมีบางคนที่ชอบพูดกับอันดาว่าแบบเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่เหมือนผู้หญิงเลยอะไรเงี้ย คือแค่อยากอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบแล้วผู้หญิงต้องเป็นแบบไหน ผู้หญิงเหมือนเป็นแค่แบบว่า สิ่งที่บ่งบอกเพศสภาพไม่ได้บ่งบอกตัวของบุคคลนั้นว่าจะต้องเป็นแบบนี้
อืม
ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้หญิง เนื่องในวันสตรีสากลก็อยากบอกผู้หญิงทุกคนว่า คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ เราสามารถทำอะไรก็ได้ เชื่อมั่นแล้วก็ทำมันออกมาให้ดีที่สุด
อยากจะบอกผู้หญิงทุกคนว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ จะแข็งแกร่งจะเบาบางก็ได้ อยากให้เชื่อมั่นในตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็แฮปปี้กับชีวิตให้เต็มที่ค่ะ